สวัสดีปีมะโรง มะโรงปีนี้ดวงดีกว่าปีที่แล้วเยอะ นะ ความสบายใจมัน นะสบายใจกว่านะเมื่อต้นปีก็ไม่ค่อยสบายใจนะ เดือนนี้เดี๋ยวจะโล่งขึ้นอีก จ้ะ เริ่มจะโล่งขึ้นอีก พฤศจิกาธันวา มกราดีมาก ดวงดี3 เดือนซ้อนค่ะ ท่านที่มีความรัก ดีใจด้วยนะคะท่านที่บ้านแตกเมื่อปีที่แล้วนะ ที่เราเคยคุยกันว่าครอบครัวแตกแยก ไม่ทราบว่ามีความรักใหม่หรือยังหลายๆท่านนะ ขอให้โชคดีนะคะ มีความรักใหม่ก็ต้องเผื่อใจไว้อย่าเสียใจแบบปีที่แล้วอีกไม่ได้นะ นะ ค่ะ ก็เมื่อปีที่แล้วชาววีมะโรงก็ บางท่านตัวป่วยมาก นะคะผู้สูงอายุนะคะ บางท่าน ใจป่วยมากเสียใจมาก เสียใจมากทะเลาะกับครอบครัวมีปัญหาครอบครัวนะคะแตกแยก บางท่านกระเป๋าป่วยมากบางท่านป่วยบางท่านทุกอย่างเลยนะใจป่วยกายป่วยกระเป๋าป่วย ปีนี้โชคดีแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีใส่เสื้อผ้า สี เขียวๆได้นะ แต่ว่าเดือนนี้อะไรสีฟ้าดี ฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่า เขียวด้วยก็ไม่เป็นไรว่าเขียวเป็นเลขปีค่ะ เลขปีดีนะ เพราะฉะนั้น เลขปีหมายถึงเป็นเลข12เดือนเลขเดือนหมายถึงเป็นเลขที่สลับเวียนกันมาเดือนนี้เลขนี้เดือนนี้เลขนี้เดือนนี้เลขนี้นะคะแล้วก็จะมีเลขนี้ธาตุนี้เลขนี้ธาตุนี้เลขนี้ธาตุนี้ถ้าดีเราก็จะเสริมเข้าไปอีกถ้าไม่ดีเราจะใช้ สีเสื้อผ้าที่ถั่วนอนบั่นทอนแต่ถ้าดีแล้วนะ เราก็ใช้สีเสริมเลยมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นนะ กระทุ้งเขาเรียกกระตุ้นนะ ทิศนอนก็ไปนอนดาวมงคลก็ดวงจะได้ดีมากๆนะคะขอให้โชคดีมากๆเดี๋ยวปลายเดือนก็จะดีมากๆกลางเดือนนี้รู้สึกว่าโอ้โล่งท่านที่เครียดๆท่านที่ป่วยตั้งแต่เดือนที่แล้วกระเป๋าป่วยตัวป่วยใจป่วยมีนะ2 เดือนที่แล้วมีความเครียด เดือนนี้ดีโล่งค่ะนะใจมีพลังใจโล่งนะคะ ประตูบ้านเดือนนี้ถ้าใครมีประตูบ้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือไม่เดินประตูนี้นะถ้าใครมีหลายประตูนะถ้าใครมีประตูเดียวสงสัยจะต้องเอาสีเขียวๆมาแต่งประตูไว้ดีไหม มีประตูเดียวก็ต้องเดินอ่ะห้องน้ำคอยล้างคอยปิดไว้นะคะไม่เห็นไม่เกี่ยวไม่เกิดนะคะความไม่ดีตรงไหนปิดเอาไว้อย่างเช่นถ้าเราเห็นเสาไฟฟ้าเห็นอะไรไม่ดีหน้าบ้านทิ่มแทงมาหน้าบ้านเราจั่วบ้านตรงข้ามแทงมาหรือว่า ช่องลมพิฆาตอะไรกระแทกบ้านเราปุ๊บ เราผ้าม่านปิดเลยค่ะ อยู่ในบ้านฮวงจุ้ยภายในต้องดีนะคะฮวงจุ้ยภายในบ้านดีฮวงจุ้ยภายนอกไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้ไปอยู่ภายนอกเนาะเราใช้พื้นที่ภายในบ้านเยอะๆ แล้วก็ภายนอกเราก็เอา อะไรบังไว้ถ้ามีต้นไม้เราต้นไม้บังไว้ ไม่เห็นไม่เกิดไม่เกิด ถ้าไม่มีเราก็ใช้ผ้าม่านบังนะคะ อย่างเช่นบางท่านมี